แม้ว่าเจ้านั้นสิเป็นขาเคหรือบีบคอ ให้ข้อยไปหาหมอ ข้อยบ่ไปให้เสียแบง โรคแทรกแซงจนป่านนี้ บ่ทนมีทางที่หมอนั้นเพิ่นสิซอย ถือว่าเกิดมาสวย อายุยืนเพียงส่ำนี้ก็ดีแล้ว ข้อยบ่ไป ก่อนที่ข้อยสิได้บวยบาปดับสังขาร อยากสั่งลาเป็นทางการต่อมิ่งผัวผู้เคย พร้อมกล่าวคำวางเว้นกรรมเลิกเวรก่อนลดลวง ท้าวแสนเอ๋ย และอีข้อยเป็นห่วง ย่านเจ้าเดินผิดทางหนทางข้าพุทธคุณ และยามข้อยตายแล้วพุ้น และยามข้อยตายแล้วพุ้นในเจ้าก็กระทำทานหวานพลา กองบุญก็ต้นสังสมมา และอย่าหลงใหลในทางชั่ว สิเออตัวต้อยต่ำ อันนี้กุศลกรรมเป็นของดีเลิศฟ้า จงทำให้แก่พระนี้ แนวบ่ดีเจ้าเวลา จงเห็นถูกในความธรรม นำทางเมียผู้เคยเดินอย่าเปิ้นหนีวังเป็นเนื้อ อย่าเห็นไฟนอเป็นน้ำ อย่าสีของธรรมเป็นขาวเกลี้ยงนองงามทอง ท้าวแสนเอ๋ย อย่าเห็นทองเป็นกัวตาม อย่าเห็นปานเป็นตา อย่าเห็นนกเป็นไม้ อย่าเห็นไก่เป็นแล้ว อย่าหมาเป็นแมวที่แอ วกินปาดยา ให้เจ้าวางไว้ทิมมาของเออเตือเรื่องที่เป็น กิน เข้าวัดว่ารักษาศีล ภาวนา หรือกล่ำฟังนำขอเทศนา สะสมบัติลำคา มันบ่แม่นของเขาเพียงแค่หยิบยืมเขาตัวปรับมันมา ใส่ แนวเอาไปได้ คือกองบุญทุนก็ รอ มือนั้นมือนี้สิทำสร้างดอกเขตดี บ่เป็นท่าดีดีมีโอกาสทำไป ยามตัดใส่สิว่าฟังขาดส่วนบุญกะตาย ตาม อันมือวานกับมือหน้ามือนี้นะ ปะเสือกลัวมาเอาแต่น้ำความสัวจอมือตายจังสีสร้างบ่ทำได้ดอก เอ้ย โอ้ยนี่น้อคิดเมื่อเอาทอพอเอ้ย สาธุเจ้าภาพคนละร้อย โอ้ยใส่ร้อยปกโตดร้อย รางวัลขังเคียงก็มีเด้อทางล่างหั่นนะ อันนี้ก็เจ้าภาพเด้อสาธุ เป็นจังบุญอยู่ดอกพี่น้องเพิ่นก็บ่ทอดทิ้ง เฒ่า เฒ่าเอ้ย
อิหยัง
ข่อยคือสิบ่ใหญ่บ่ยังนำเจ้าอีหลีเด้อเฒ่า
โอ้ยจะสิว่าโอ้บ่ใหญ่บ่ยังเฒ่าๆจนหัวงอกเพราะปานนี้แล้ว ตายมื้อนี้ตายมื้ออื่นก็ตายคือเก่าน่ะตัวสิมาห้องมาไห้เฮ็ดหยังตั้งใจตายผมไปหยัง
จ้า
ปานนั้นว่าเขาวัดพังธรรม สิตายซ้ำนี่สิมาไห้น้ำผัว
จ้า
เสียใจนะฮะมึงบ่ได้เห็นดากขาวกูดอกไปเนี่ย
จ้า เฒ่า ข่อยขอร้องเจ้าอย่างหนึ่งเจ้าสิเฮ็ดให้ข่อยได้บ่
ขอมาจังไหน
เช้ากินเหล้าเด้อเฒ่าเด้อ
รับปากเลยอันเนี้ยเฉพาะย่ามนอน
นี่ โอ้ยคันเช้าบ่ได้ก็กินหลายๆเผาตายไวๆ
เพิ่นสิคิดว่าผัวเพิ่นสิไปอยู่นำว่าสิขันตายแล้วเสียใจเด้อแม่
พอเฒ่าเอ้ยเศร้าสะเดือเดือเดา ท่านบ่โตจะกลัวอาการ มันสิเสียสิ่งก็หาปัจจัยประมา ดมวงนะ ส่วนเรื่องที่นี่ต้องที่หัว คิดให้ทั่วจะบ่เผลอ ลาลาเด้อพ่อเฒ่าเอ้ย แม่บ่มีวันออก จังว่าแขมศีลาออกปอกะเจ้าศีลาเสือ ยาวเย็นเยือกลาจากหอนคอนควงสีอังวัง คือสิได้จากดังต้งสีหางยังขาง เฮาสองเอิงสองกายห่างเคียงกะคือน้ำ อันความเพื่อความฝัน ความเป็นผัวเมียกันในชาตินี้ได้ ขาดทองเออได้ขาดทอง เท้าแสนเอ้ย โทษความผิดยังยัง ที่ค่อยเกินเลือนเจ้าอภัยถอนอย่าจองกรรม ตลอดทั้งฝ่ายกำลูกแก้วแม่ ดำลงไปแม่ใจไปเป็นผี จงเบิ่งแยงอีหลาไป และอย่าลืมนอบวชให้ตนมารดาผู้ภาคาง ชายผ้าเหลืองบางบาง สิได้ดึงแม่ขึ้นถึงฟ้าทาสวรรค์นะ สร้างได้เพียงส่ำนั้นเลยฟังเมื่อดูตา ดวกไอ้ความตายนั้นทุกแห่งนอเดือดร้อน เยี่ยงกุศลเอิงเจ้าของสร้าง บอกวางใจนอแปรเปลี่ยน เตือนพุทโธธัมโม สังโฆเมนะโถ แล้วก็วางนอชีพเมียน คำตายที่มาเมียละบ่ยัง โอ้ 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 โอ้
แม่ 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 แม่